สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการประกาศรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคา ห้าร้อย บาทถ้วนนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญผมด้วยนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทนะครับของรัชกาลที่สิบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมตามที่เห็นอยู่ในคลิป ในรูปวิดีโอนี้เลยครับผมเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับผมเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่ผลิตต่อนะครับจากรัชกาลที่เก้านะครับโดยรัชกาลที่เก้านะครับผลิตมาสิ้นสุด ตรงพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผมและตั้งแต่รัชกาลที่สิบเป็นต้นมานะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับก็ได้มีการนะครับผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ นะครับและปีสุดท้ายคือนะครับล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมโดยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมานะครับทำคลิปนะครับประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทตามที่ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นในคลิปนี่แหละครับผมโดยนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่ผมจะประกาศรับซื้อที่มีราคานะครับห้าร้อยบาทมีลักษณะแบบนี้ครับผม เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับผมที่นะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเมื่อหัน ไปแล้วนะครับ ทั้งสองด้านจะหันขึ้นด้านบนไปในทางเดียวกันแบบตรงเป๊ะนะครับผมเรียกว่านะครับเหรียญพระเศียรตรงครับผมเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าหกสามแบบพระเศียรตรงนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าหกสามแบบพระเศียรตรงนะครับราคารับซื้อที่ช่องบรบือรักเหรียญรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทครับ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมีนะครับก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคานะครับได้ตลอดเลยนะครับผม เอฟ ซี ครับ สำหรับนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับปีพศอื่นนะครับนอกจากสองห้าหกสามแล้วนะครับผม ทางช่องบรบือรักเหรียญนะครับก็นะครับ ประกาศรับซื้อเหมือนกันนะครับผมแต่ว่านะครับยังไม่ทำคลิปวิดีโอออกมา เป็นทางการเท่านั้นถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมีนะครับที่ไม่ใช่พศสองห้าหกสาม ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็สามารถนะครับส่งรูปนะครับมาประเมินราคาได้เลยนะครับโดยแอดไลน์นะครับศูนย์หกสี่ สองสองห้านะครับหนึ่งสี่เก้าเก้ามาได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม เอฟ ซี ครับ เหรียญที่ประกาศรับซื้อนะครับผมเป็นเหรียญหนึ่งบาท แบบพระเศียรตรงนะครับ เอฟ ซี ครับอย่าลืมนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับรัชกาลที่สิบแบบพระเศียรตรงนะครับผม เอฟ ซี นะครับ โดยปกตินะครับผม เอฟ ซี เหรียญหนึ่งบาทนะครับที่นะครับ มีการนะครับที่มีการออกใช้หมุนเวียนกันเนี่ยครับ เหรียญปกตินะครับคือด้านหน้ากับด้านหลังเมื่อหันแล้วนะครับจะตรงข้ามกัน ใช่ไหมครับทีนี้นะครับเหรียญที่มีราคาที่ช่องบรบือรับเหรียญประกาศรับซื้อคือเหรียญหนึ่งบาทที่เมื่อหันแล้วทั้งสองด้านหันไปในทางเดียวกัน นะครับ ไม่รวมนะครับเหรียญกาญจนาหนึ่งบาทนะครับเหรียญกาญจนาหนึ่งบาทปีสองห้าสามเก้ายังไม่รับนะครับเนื่องจากว่านะครับเหรียญนั้นเป็นเหรียญวาระครับผมที่นะครับเป็นความปกติของเหรียญอยู่แล้วเมื่อทั้งสองด้านหมุนไปนะครับก็จะขึ้นไปในทางเดียวกันแต่นะครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญที่ช่องบรลือเหรียญประกาศรับซื้อในคลิปวิดีโอนี้ครับคือเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่มีความพิเศษโดยนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับหันขึ้นไปในทางเดียวกันเท่านั้นนะครับ ต้องหันขึ้นไปบนทางเดียวกันทั้งสองด้านนะครับแบบตรงเป๊ะเท่านั้นนะครับถึงจะมีราคารับซื้อห้าร้อยบาทครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับสามารถพบเจอได้นะครับก่อนใช้นะครับหรือได้รับทอนมาโปรดหยิบนะครับเงินในกระเป๋าหรือว่านะครับ เงินในมือขึ้นมาดูสักหน่อยก่อนนะครับแล้วลองหมุนดูหากปรากฏว่าเป็นไปตามที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทางช่องประกาศรับซื้อทันทีครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัว เอฟ ซี ลาไปก่อนพบกันนะครับช่วงเย็นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบวันนี้นะครับบ่ายสี่โมงขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ